สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ baansuanpyramid ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยไปแจกไปนะคะสำหรับบรรยากาศในวันเข้าค่ายหนีกรรมผีพันของเราเนี่ยก็ยังมีให้ท่านผู้ชมต้องติดตามอีกมากมายนะคะตลอดจนบรรยากาศที่ท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมบ้านสวนพีระมิดในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ลองไปชมดูเลยนะคะ
ต่อไปเราจะขุดขุดบ่อแล้วก็
พันธุ์พาเมล่าให้ไปจำหน่ายในร้านสหกรณ์ของโรงเรียนสัตยาไสจังหวัดลพบุรีนะคะมูลค่า หนึ่งหมื่นกว่าบาทนะคะ
รู้สึกชอบที่นี่มากอะค่ะ แล้วก็อยากมา เพราะว่าถ้ามีโอกาสจะมาทุกครั้ง เพราะจะมีโอกาสน้อยมากที่จะได้มา แล้วก็ตั้งจิตทุกครั้งที่จะมาบ้านอาจารย์ว่า ถ้าวันนี้ว่างจะต้องมาและต้องมาได้ด้วยค่ะ เพราะตั้งจิตทุกครั้งที่จะมา ตอนที่จะมาทำบุญกับอาจารย์ก็เคยตั้งจิตว่า ขอให้หนู มีนั่งแล้วนึกถึงที่อาชีพที่หนูจะเปลี่ยนให้ได้ค่ะ และอาจารย์บอกว่าวันนั้นตังมาช่วยทำบุญกับอาจารย์ ตอนจะกลับคนอาจารย์บอกว่าหนูเล็กตั้งจิตอธิษฐานไว้นะว่าหนูเล็กต้องการจะเปลี่ยนอาชีพอะไร นึกในใจเอ๊ะทำไมมันรู้จักว่าเราคิดอย่างนี้นะ ทำไมถึงรู้ว่าเราต้องการจะเปลี่ยนอาชีพ แล้ววันนั้นอาจารย์ก็ถามว่าหนูเล็กตั้งคิดได้หรือยังว่าจะทำอาชีพอะไร อาจารย์ก็บอกว่าถ้าถ้าหนูเล็กทำได้แล้วให้เอาอาชีพที่หนูเล็กอยากจะทำเนี่ย ให้มา มาทำบุญกับอาจารย์ แต่ตอนนี้หนูยังทำไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันยังคาราคาซังอยู่แล้วหนูก็หาทำเลยังไม่ค่อยได้
ค่ะไม่เป็นไร
แต่หนูมีความสุขมากค่ะที่มา
ค่ะ
แล้วก็อยากจะมาทุกครั้ง แต่ถ้าหนูมีโอกาสที่หนูเคยบอกอาจารย์ว่า ที่หนูมาทำบุญกับอาจารย์งานที่เงินที่หนูได้มาคือว่าหนูต้องรับ หนูต้องจ้างคนตัดขี้ไก่อะค่ะ
อืม
ถุงละสองบาท หนูก็ไม่จ้างใคร หนูบอกว่า หนูบอกกับแฟนว่าฉันขอแล้วฉันตักเอง แล้วแฟนหนูเขาก็ช่วยด้วย ทุกครั้งเขาไม่เคยช่วย เขาบอกว่าเธออยากได้เธอทำ
ค่ะ
เขาบอกว่า เขาก็เลยบอกว่า งั้นฉันช่วยเธอด้วย แต่ถ้าหนูมาทำบุญอะไรเขาจะไม่ เขาจะแบบสนับสนุนนะ แล้วเขาก็ช่วยทำ แล้วที่หนูมาครั้งเนี้ยตอนหนูจะตัก หนูปวดทุกร่างกายอะ เพราะนานๆหนูถึงจะทำหนักทีไง ทุกสองเดือนหนูถึงจะเดือนหนึ่งหนูถึงจะมาตัดที
ค่ะ ค่ะ
หนูก้มไปบอกโอ้พลังพีระมิดหนูแขวนนี้
อืม
ขอให้หนูหายเจ็บเถอะ อาจารย์เชื่อหนูหายจริงอะ แล้วหนูตักสี่วันนะเสกอะ แล้วหนูไม่เจ็บเนี่ยค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วหนูก็ได้มาทำบุญกับอาจารย์เนี่ย ทุกครั้งที่หนูทำบุญเนี่ย ที่ทำบุญกองใหญ่หนูก็ทำจากเงินกองนี้ และที่มาวันนี้หนูก็ทำจากเงินกองนี้แหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อนุโมทนาด้วยค่ะอันนี้ชื่อหนูเล็กนะคะหมายเลขหนึ่งให้คะแนนเลยค่ะคุณดอกไม้หมายเลขสองนะคะ อันนี้อยู่นครนายกค่ะเชิญค่ะ อยากพูดอะไรก็พูดอาจารย์จะไม่ขัดจังหวะเลย
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่มาเข้าค่ายกันวันนี้ รู้สึกว่าที่ที่มาวันนี้กันทุกคนก็มาด้วยใจกันทั้งนั้นนะคะ ตั้งแต่ที่เดินเข้ามาหรือสัมผัสที่นี่ก็มีความรู้สึกว่า ร่มเย็นนะคะ แล้วเมื่อคืนอากาศก็รู้สึกว่าจะมีการพรมน้ำมนต์ข้างบนมาให้พวกเราทุกคนด้วยนะคะ มีคนร้อนกันไหมคะเมื่อคืนอ่ะแต่ที่นี่เย็นสบายมากเลยค่ะ
อ๋อนอนบนนี้
ค่ะ แล้วก็เมื่อคืนอ่ะมี ฝัน เหมือนกับหลับไม่ได้หลับแต่ฝันนะคะ เหมือนกับฝันว่าหนูตากผ้าขนหนูไว้ข้างบนใช่ไหมคะแล้วพอขึ้นไปไม่เห็น พอหลับมีความรู้สึกว่าตอนฝนจะตกใช่ไหมคะมีความรู้สึกว่า เราคงไม่ได้ใช้ผ้าขนหนูเช็ดแล้วแหละคิดในใจนะคะคงเปียกไปแล้วแหละนึกว่าหล่นมาข้างล่างไงคะพอนอนพอนอนไปกลางคืนตกกลางคืนฝันเหมือนมีผู้ชายมีหนวด มาเก็บเก็บให้เก็บให้แล้วบอกว่าทำไมไม่ดูของตัวเองให้หล่นทำไม พอตื่นขึ้นมา คุณคุณเล็กอะค่ะเขาบอกเขาเห็นมีถุงทับอยู่ ก็เลยแบบน่าจะมีปาฏิหาริย์อะไรหรือเปล่าเงี้ย แล้วแล้วจากที่สัมผัสหลายๆคนนะคะก็ต่างคนก็ต่างต่างที่ต่างพ่อแม่ต่างอะไรกันมาใช่ไหมคะ แต่ทุกคนรู้สึกว่าที่เป็นรวมพลังเป็นหนึ่งเดียวกันได้นี่ก็คือว่าจากคนที่ใช้ปกติชีวิตที่อยู่บ้านก็อาจจะเฉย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 อะไรกันไหมใช่ไหมแต่แต่ที่หนูได้ดูได้อะไรก็มีความรู้สึกว่าการอาบน้ำก็เร่งรีบขึ้นอะไรชีวิตส่วนตัวก็เร่งรีบขึ้นสามัคคีกันขึ้นนะคะการรับประทานอาหารการอะไรก็ เร่งรีบกันมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ้าวปรบมือให้หน่อย
ค่ะ สวัสดีค่ะ คือตอนแรกนะคะ ก็ได้ยินจากพี่ลมนี่แหละค่ะเขาเล่าให้ฟังแล้วก็แนะนำให้ดูในทีวี พอดูแล้วก็มีความรู้สึกว่าเออน่าสนใจดีนะ ทีนี้พอฟังไปฟังไปพบว่าอาจารย์มีหลวงพ่อฤาษีมาสอน ทีนี้ราคาหูผึ่งเลยค่ะ <laughs> ขอใช้คำว่าหูผึ่งค่ะ เพราะว่าเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อมานานแล้ว ลูกศิษย์หลวงพ่อฤาษีนะคะ ก็ปฏิบัติตามคำสอนของหลวงพ่อฤาษีพยายามทำความดีเรื่อยๆมานะคะ
ค่ะ
พอมาเจอแบบนี้ฟังจากอาจารย์ดูจากทีวีรายการทำให้เรามีความรู้สึกแบบโอ้ชัวร์เลยล้านเปอร์เซ็นต์เลยตรงนี้ไม่ต้องสงสัยเลยค่ะ รู้สึกประทับใจมากๆค่ะ หลายๆอย่างนะคะ ทั้งปาฏิหาริย์ทั้งอะไรต่างๆนะคะ เชื่อว่า จะต้องได้รับสิ่งดีๆแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
แหมกระชับสั้นเข้าใจง่ายนะคะหมายเลขต่อไปค่ะเชิญค่ะวิ่งเลยค่ะ หมายเลขหกคุณอมาจากโคราชเหมือนกันหรือเปล่าคะเชิญค่ะมาใกล้ๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จะได้หาย
สวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะอ่าเมื่อกี้พี่สาวสองคนก็พูดไปแล้ว ทั้งครอบครัวก็นับถือหลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วก็มาที่นี่น่ะก็ล้านเปอร์เซ็นต์เหมือนกันค่ะว่า อ่ามาถูกทางแล้วนะคะแล้วที่ได้ประทับใจอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าตัวเองเป็นคนโมโห
อืม
เพราะว่ามีลูกสองคนเนี่ยลูกสาวสองคนนี้นะคะโอ้โห สุดยอดเลยค่ะสุดยอดของความดื้อแต่เมื่อมาที่นี่ก็รู้สึกว่าอดกลั้นและคำว่าโทสะก็จะหายไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็มาแล้ว ลดกรรมโทสะลงไปนะคะ อ้าวน้องเพชรเชิญค่ะ สี่สิบสี่ น้องเพชร เอส แอล อี
กลายเป็น nickname ไปแล้ว
นิกเนม
ไม่ไม่แน่ใจว่ามี สี่สิบห้า ป่ะคะ ถ้าไม่มีก็จะเป็นคุณมา
นี่ไง มามาคอยเลยลูก
พอดีหาเลขตัวเองไม่เจอ ก็สวัสดีนะคะ คือคิดว่าคงหลาย ๆ ท่านอาจจะคุ้นๆหน้าเพชรแล้ว ตอนนี้แบบ แล้วเออก็เอาสั้นๆแล้วกันนะคะ จะได้ไม่ยาวกินเวลาท่านอื่น
อ่า ค่ะ
คืออย่างแรกนะคะ เอ่อรู้สึกดีกับที่นี่มาก ๆ ตรงที่ เอ่อทุกคนรู้สึกห่วงใยกันนะคะ ก็มีคนมาถามเยอะมากว่าเป็นยังไงหายแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณมากกับทุกคน อย่างที่สองเนี่ยที่อยากจะเอ่อ พูดให้ทุกคนฟังอย่างนึงก็คือว่าเนื่องจากว่าตัวเองกับทางคุณมาเนี่ยคือเรามาค่อนข้างบ่อยเหมือนกันที่นี่นะคะ แล้วก็คือเห็นว่าคือมา